ว่ากันตามตรงหนังซอมบี้ในไทยก็คงจะไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่มากนักในยุคสมัยนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆก็เคยมีหนังซอมบี้เนี่ยเขาทำมาแล้วอย่างเรื่องห้าแพร่งเนาะตอนนั้นที่เป็นตอนสั้นๆของพี่แน็กชาลีเล่นคู่กับพี่บุ๋มบิ๋มเรื่องนั้นเขาก็ทำได้ดีมากนะในมุมของในมุมมองของคนดูอย่างผมเนาะกับอีกเรื่องนึงก็ก่อยๆหน่อยเรื่องอะไรนะซอมบี้ไทยบ้านอีสาน of the Dead แต่เรื่องอีสานซอมบี้ในมุมมองของผมเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดูดีใช้ได้พอสมควรนะผมจะติดก็แค่มีแบบ มุกตลกที่แบบฝืดๆอะซึ่งในเรื่องราวของซอมบี้ apocalypse เนี่ยที่คุณจะต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เนี่ยยังมีการยัดมุกตลกฝืดๆอย่างนี้เข้ามาเหรอมันแบบต้องการขายอะไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราจะมารับชม trailer ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะแต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมจะให้ดูแค่ครึ่งจอเนาะเพราะว่าผมไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์หรืออะไรแต่ว่าผมอยากจะ reaction ด้วยความที่ผมอยากจะไปดูหนังเรื่องนี้จริงๆ ถือหม้ออะไรมาวะ ซอมบี้เขาทำออกมาได้ดีเลยนะ
คุณอิทธิชัยผู้จัดการคนใหม่
มีใครจะเข้าเมืองไหมครับ พอดีจะขอติดรถไปธนาคารหน่อยครับ
รถเสียพอดีเลยค่ะ
นี่คุณกำลังขโมยสินค้าบริษัทนะ
เนี่ยมันขยะ ก็ในเมื่อคุณทิ้งแล้วอะฉันก็ขยะกลับบ้านได้ดิ
ผมคิดว่าเราต้องยกระดับมาตร
ส่วนตัวผมไม่ค่อยอินกับ นักแสดงอย่างคุณพีชพัชระกับ น้องออกแบบเท่าไหร่นะมันคือเขาแสดงดีในหลายๆเรื่องนะแต่ทุกครั้งเนี่ยเวลาเขาแสดงเนี่ยมันยังมีกลิ่นที่เราติดว่าเนี่ยคนนี้ก็ยังเป็นคุณพีชคนนี้ก็ยังเป็น คุณของขวัญเนาะ
ฐานความปลอดภัยด้วยการเพิ่มกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆเพื่อป้องกันการขโมยสินค้า
ในส่วนของเนื้อหมดอายุ ต่อไปนี้ให้เทสารเคมีจำพวกสารฟอกขาว น้ำยาทำความสะอาดลงไปแช่ด้วย เพื่อกำจัดทิ้ง
การที่เอาของคนที่เขาไม่ต้องการแล้วเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าขโมยหรอกนะ
ก็มันเป็นกฎของบริษัท
กฎมันก็มีเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้คนรวยทั้งนั้นน่ะ
เอาสารเคมีใส่หมูแล้วเอาไปทิ้งหมูหมดอายุ
ก็ถ้าคุณไม่พอใจเนี่ยนะ ก็ลาออกไปดิ
พี่ส้มมาเอาเนื้อที่แช่น้ำยาล้างส้วมไปขายเดี๋ยวก็มีคนซื้อไปกิน
นะแล้วก็เอาไปขาย
ยิ้มเลย เฮ้ย คุณเลี้ยงซอมบี้ไว้เหรอ
อีเตอร์โอ๊ตเป็นซอมบี้เหรอ เฮ้ยแต่ชมนะเว้ยว่าซอมบี้เขาทำดีว่ะ น่าดูมาก เชี่ยตกใจ
ทุกคนเตรียมรับมือ สัพเพสัตตาซอมบี้อย่ามาอะเวลาหัวตุก
เศร้าอย่าให้ เขาไปสบายแล้ว อย่าให้
มึงบีบมาคำหน่อยกู
โอ้หา มุกพวกนี้ยังเล่นกันอีกเหรอวะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2กันดีกว่า
กูปวดตด
อีส้ม มึงจะมาตบไม่ได้นะมึงพูดมา3คนจะมาตายเพราะเสียงตบมึงไม่ได้กูตบมึงนะ
ดาราดังเล่นเยอะมากเลยเนี่ย ขอพูดก่อนระหว่างที่เรากำลังจะดูตัวต่อเนี่ยเขาเปิดตัวอย่างที่2 trailer ที่2ขึ้นมาเนี่ยเขาเปิดมาโดยการแบบใส่มุกตลกเข้าไปซึ่งแบบ เขาเจาะตลาดยังไงนะมันผมก็เป็นแค่คนดูคนนึงธรรมดาคนนึงนะแต่ในมุมผมอะผมรู้สึกว่า หนังซอมบี้ apocalypse อะเขาต้องการที่จะไปดูอะไรดูการเอาตัวรอดจากซอมบี้ใช่ไหมแต่นี่เขาเหมือนกับโปรโมทมุกตลกฝืดๆแป๊กๆอะ แต่หนังเรื่องนี้ผมเสียตังค์แน่พูดเลย น่าดู
ผมหวังว่าเราจะทำงานกันได้อย่างราบรื่นนะครับ
นี่คุณกำลังขโมยสินค้าบริษัทนะ
แต่คนหมู่นั่นเขาคือญาติคือพี่คือน้องของข่อยข่อยสิไปสู่คนใต้มาได้
เล่นมุกบีบน้ำตา
พี่แอร์เสียครับสะดวกเข้าประตูหลัง
<laughs>
สูงอีกนิดได้ไหมอะช่าง
โคตรชอบเลย
นั้นแหละช่างอย่าให้เหลือมุมอับนะคะ
แม่งเล่นน่ารักว่ะ
สินค้ายังจัดไม่เสร็จสินค้ายังไม่พร้อมขาย และนี่ยังมีกิจกรรมการเต้นด้วยเหรอครับ
อุ๊ยด้วยจิตวิญญาณคนอีสานมันสิเก็บอาการไว้อยู่ค่ะ
CF กันมารัวๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาแล้ว คุณอ้อม คุณอุ๋มอิ่มคุณ
trailer นี้จะเหมือนกับ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย เล่นแบบไม่มีจิตวิญญาณเลย เอามานี่
trailer 2นี้เหมือนกับจะเป็นการแนะนำตัวละครในเรื่องนะฮะให้คนได้รู้จักก่อนที่จะเข้าไปดู
เสือกมาเล่นดนตรีอยู่นี่เอง
ป้าสมใจกำลังจะบอกคุณอิดว่าเด็กเด็กดื่นดื่นอย่าไปใส่มาใส่คนเดียวค่ะผีปอบอีสานมันหลายแห้งค่ะ
เดี๋ยวมึงเจอกู
ป้าแวนเดอร์ฟิลเลียด
เหยียดลูกไฟฟ้านี่ CG นี่ไม่เนียนเลย อุ้ยเฮียพี่สายเชียร์มาเว้ย
หล่อลื่น โอ๊ย นั่นไม่ใช่ผี แล้วมึงก็ยังไม่ใช่พระ
Trailer ตัวที่2นี้ไม่มีอะไรมากเนาะออกแนวไปทางโปรโมทแนะนำนักแสดงมากกว่าว่าแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงอย่างนี้ แต่มันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะเขายัง <coughs> พยายามขายมุกตลกที่แบบ แป๊กๆอ่ะมีคนเดียวที่ผมว่าเขารอดนะคือพี่สายเชียร์ซึ่งพี่สายเชียร์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่เวลาเขาเล่นจริงจังเนี่ยเขาจะออกทางตลกธรรมชาติไม่เราดูแล้วเราไม่รู้สึกว่าเขาเล่นแบบฝืนๆน่ะหน้าโหดๆดุๆ แต่ทำอะไรแบบออกมาแบบมันดูฮา มันดูจริงอย่างเงี้ยแต่ผมสงสัยอย่างนะสงสัยในฐานะคนดูแหละว่า ทำไมเขาไม่ทำซอมบี้ apocalypse ให้แบบเป็นจริงจังแบบ Train to Busan เป็นแบบ อย่างเรื่องของไทยแหละอย่างเรื่องห้าแพร่งในตอนของคุณแน็กชาลีอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะทั้งที่ผมว่าถ้าทำอย่างนั้นอ่ะน่าจะขายได้ดีกว่ามะหรือว่าคนส่วนใหญ่ชอบแบบนี้ชอบแบบติดตลกแบบทุกเรื่องจะเป็นหนังสัตว์ประหลาดอย่างแย้เนี่ยแย้จริงๆอ่ะผมว่าเกือบดีเลยนะถ้าเขาไม่ยัดมุกตลกแปลกๆเข้ามาส่วนตัวหนังเรื่องนี้ผมเสียตังค์แน่นอนอยู่แล้วล่ะเพราะว่าผมชอบผมว่ามันเป็นไอเดียที่อาจจะไม่แปลกใหม่แต่เขาทำออกมาได้ดีทำตัวซอมบี้ทำเหตุการณ์ความวุ่นวายใน apocalypse อย่างเงี้ยได้ทำออกมาได้ดีติดอยู่เรื่องเดียวแหละว่าสู้กับซอมบี้หรืออะไรเงี้ยมันดูไม่จริงจังอะตอนดูนี่ผมก็คงจะต้องพูดตรงๆว่าตอนดูผมก็ต้องมองข้ามมุกตลกแป๊กๆพวกนั้นไปแหละแล้วก็โฟกัสกับแค่เส้นเรื่องหลักของเขาอะในการหนีซอมบี้เอาตัวรอดจากซอมบี้ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยเขาน่าจะทำได้ดีนะยังไงเดี๋ยวพวกเราก็จะได้รู้กันในโรงภาพยนตร์นะฮะพูดถึงดาราส่วนใหญ่เป็นดาราสายตลกหมดเลยเนาะไม่ติดนะผมไม่ติดนะถ้าเขาจะเอาดาราสายตลกมาเล่นอย่างเป็นคุณอาจตุรงค์พี่แจ็คแฟนฉันพี่ต้นหอม ใครอีกว่าในเรื่องมีพี่สายเชียร์ด้วยแหละ แต่ตรงเนี้ยทำไมเราไม่เอาแบบเอาคนที่เขาเป็นดาราไปทางตลกเนี่ยเอามาเล่นจริงจังอ่ะแล้วให้เขาพวกเนี้ยเขาจะมีความตลกเองด้วยธรรมชาติของเขาอ่ะซึ่งมันจะเป็นตลกที่ไม่ฝืนไม่ใช่แบบมุกแบบโอ๊ยมึงบีบหำกูอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรเนี่ยนึกถึงอย่างหนังเรื่องนี้สิมือปืนโลกพระจันทร์มือปืนโลกพระจันทร์อ่ะเป็นหนังที่ไม่ใช่หนังตลกนะเว้ยมือปืนโลกพระจันทร์เป็นหนังดราม่าแอคชั่นนะแล้วดราม่าจริงจังเข้มข้นมากด้วยแต่ว่าในหลายๆซีนเนี่ยเขาใส่มุกตลกเข้ามาแบบมันตลกธรรมชาติอะตลกแบบหน้าตายตลกนิ่งๆอะด้วยความที่ทุกคนอะเขาเป็นดาราตลกหมดเลยพี่ถั่วแระพี่ป่าเทพพี่เท่งพี่หม่ำอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเป็นหนังขึ้นหิ้งเลยนะทุกคนแสดงดีมากเลยแล้วความตลกของเขามันออกมา real อ่ะมันไม่ใช่มุกแบบเล่นอะไรก็ไม่รู้โอเคยังไงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปรับชมกันตัวเต็มในภาพยนตร์นะฮะตอนนี้เราจะไปจัดเขาตัดสินเขามันก็ไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่ามันก็เป็นแค่ trailer ในตัวหนังจริงๆเขาเนี่ยเขาอาจจะมีมุกตลกฝืดๆพวกนั้นน่ะแค่ใน trailer ที่เราเห็นก็ได้ ในเรื่องจริง ๆ อาจจะเน้นเข้มข้นจริงจังไปเลยอย่างนี้ซะมากกว่านะผมคิดว่านะไม่ว่ายังไงก็ตามแต่เดี๋ยวเราจะต้องไปรับชมกันต่อในโรงภาพยนตร์นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาคุยกันกับหนังเรื่องนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ